รินเดเระจัง เทศกาลเผ็ดร้อนได้จัดขึ้นในเมืองแล้ว เขาบอกว่าจัดที่ย่านตลาดนะคะ จัดวันศุกร์ตอน 5 โมงเย็นจนถึงตีหนึ่ง โอ้โห เฮ้ยดูสิ มีแบบแข่งกินของเผ็ดร้อนใช่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นพวกแกงกะหรี่เสียงสูง <laughs> ไม่ใช่ละ น่าจะเป็นพวกแกงกะหรี่อะไรอย่างนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าในกิจกรรมของงานนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เขาบอกให้เพลิดเพลินกับอาหารพื้นเมือง ลองชิมอาหารพื้นเมือง เช่นแกงกะหรี่รสเผ็ดและบริโต้รสต่างๆ มาร่วมลองชิมได้แล้ววันนี้ เราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตสดใหม่นะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตสดๆจากสวนได้ที่นี่ อุ้ย มีพวกผักต่างๆเลยนะคะ มะเขือเทศ พริกหยวก บรอกโคลี คุณอาจจะหาอะไรแปลกใหม่ได้จากที่นี่นะ แสดงว่าจะต้องมีมะเขือเทศพันธุ์ผสมแน่เลยค่ะ <laughs> แล้วก็แข่งกินเผ็ดนะคะ กำลังหากิจกรรมแข่งกินอยู่สินะ คุณจะแข่งกินอาหารเผ็ดๆจนหมดจานได้หรือเปล่า มาเข้าร่วมดูสิ โอ้ย กินเผ็ดไม่เก่งด้วยอ่ะ แล้วก็ซื้อเครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ซื้อของเผ็ดๆร้อนๆได้จากแผงลอย ขายของที่ระลึก รับรองว่ามันจะทำให้คุณเผ็ดได้ทั้งวันเชียว โอ้โห เผ็ดเลยนะคะ เผ็ดแบบชอช้างนะ เดินทางไปยังงานนะ เราจะชวนคังชอนนะคะ แล้วก็ชายสี่ไปด้วยค่ะ แหมชวน2คนเลยนะ ส่วนคนอื่นก็น่าจะไปเจอกันที่งานเองนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราแบบชวนแฟนเราไป แล้วก็ชวนคนที่เราแบบแอบมีใจให้ มาถึงแล้วค่ะ ดูสิคะ ดูเราใส่ชุดสีก็ธีมวันคริสต์มาสนะคะ อุ๊ยตาย มาจูบผู้ชายต่อหน้าชายสี่เลยเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในงานตอนนี้มีอะไรบ้าง เดินไปไหนเนี่ย ไปทิ้งขยะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาในงานดีกว่านะคะ มาที่นี่ด้วยกัน นี่ไงเขาบอกว่าแกงกะหรี่นะคะ ที่มีความเผ็ดระดับ 10 เลยนะคะ ความเผ็ด โอเค ตอนนี้ค่ำแล้วนะคะ อุ๊ย เด็กคนนี้มาลองกินเผ็ดด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินแกงกะหรี่เผ็ดๆในงานแข่งนะคะ คนนี้มาย่างผลไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูเด็กคนนี้ดีกว่า แม่คะ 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 หนูอยากลองกินเผ็ดดูอ่ะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ยลูก ก็ไม่รู้สิคะ งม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 โอ้ คนนี้แทบจะเป็นลม โอ้โห พ่นไฟไปแล้ว แล้วหนูล่ะ เด็กคนนี้น่ารักนะคะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ดูสิคะ สีผมนางแบบมีความไฮไลท์นะคะ อ้าว รินเดเล่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ธีมวันคริสต์มาสนะคะ เขียวแดง โอ้โห พ่นไฟแล้ว พ่นกี่รอบเนี่ย แล้วคังชอนล่ะ อ้าว นี่นายเรามาแข่งกินกันไหมอ่ะ อ้าว คังชอนวิ่งไปไหน เดอซี่ ชายสีใส่ชุดนี้มาเพื่อที่จะมาขายหมี่เกี๊ยวใช่ไหม เออ ชายสีหมี่เกี๊ยว ไหนร้านชายสีอยู่ไหนอะร้านผมอยู่นี่ฮะ นี่มันร้านข้าวผัด แกงกะหรี่ หอยซุปอะไรว่าไป ร้านขายบะหมี่อยู่ไหนอะ นี่ราเมงหรือเปล่า เออ น่าจะเป็นร้านนี้นะคะ ชายสี่เป็นเจ้าของกิจการ <laughs> หมี่เกี๊ยว ชายสี่หมี่เกี๊ยว อ๋อ อ๋อ มันเผ็ดมากจริงๆค่ะป้า หนูพ่นไฟได้เลย เห็นไหมล่ะ ป้าบอกแล้วหนูไม่เชื่อ หนูหิวน้ำมาก หนูอยากกินน้ำ เด็กคนนี้น่ารักจริงๆนะ ถึงเธอดำแต่ฉันยืนยันจะรักเธอ ดำได้ใจแต่หวานเกินใครก็ยิ่งรัก <laughs> ชื่อน้องหนูดำแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดริงก์กันนะคะ เดี๋ยวสิ เราแค่ลองแบบกินของเผ็ดแล้วมันมีอะไรอีกบ้าง งานปิดตีหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรยังทำอะไรได้หลายอย่างนี่ไง โหย มีพวกแบบราเมงนะคะ คังชอนได้ยินมาว่ามีปาร์ตี้จัดขึ้นที่ไนท์คลับ อ้าว คังชอนได้ไงเนี่ย คว้าจานเสิร์ฟด้วยกัน มานี่สิ เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ โอ้โห หุ่นนางแบบมากนะคะ แต่ว่าช่วงล่างของพี่ลินเนี่ย ในเกมนะคะ มันดูใหญ่จริงๆด้วยอ่ะ ว่าตอนแรกเนี่ยว่าจะแบบว่าลดโดยการออกกำลังกายนะคะ จะไม่ใช้สูตรเนาะ แต่ว่าดูสิ รับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> ขาใหญ่เวอร์ โอ้ ใช้ตะเกียบไม่เป็น ต้องให้ชายสี่มาสอนแล้วมั้งเนี่ย หนูก็ว่าจะมาลองชิมด้วยค่ะ เอาคังชอนหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะดู เพื่อนเรามีเยอะมากเลยนะคะ รู้จัก คนในเมืองเยอะมาก อ้าว ทุกคนกลับ ไม่ใช่กลับสิ นี่ชายสี่กำลังลองชิมอยู่ นี่มันชายสี่มีเกี๊ยวของร้านเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห รสชาติ ดูจากหน้าตาแล้วแทบจะร้องไห้เลย รสชาติแย่มากเลยเหรอชายสี่ ชายสี่อย่าทำหน้าบูดบึ้งร้องไห้อย่างนั้นสิ เหมือนว่าคังชอนจะต้องไปปาร์ตี้นะคะ หรือยังไง โอเค เราชวนมาใหม่ แล้วเราจะมาลองกิน อันนี้เราจะแบบชิมอาหารสิ คว้าจานเสิร์ฟด้วยกัน หมายถึงว่าเราหยิบไปทั้งจานนะคะ แต่ว่าเราควรจะมาชิมอาหารมากกว่า อ้าว ลูกผมไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ลูกหายแล้วอ่ะ กลับบ้านแล้วมั้ง รินเดเรนะคะ ได้เรียนรู้วิธีการทำราเมง ก็แน่แล้วสิ เรากินราเมง โอ้ ภาคนี้ดีเนาะ เหมือนว่าเรามาเที่ยวงานเทศกาลแล้วเราชิมอาหารแบบไหนเนี่ย เราก็จะได้แบบเรียนรู้นะคะ นี่ชิมทีละนิดดีกว่า บรอเซต บรอเซต คืออะไร บรอเซต <laughs> น่าจะเป็นแบบพวกบาร์บีคิวมากกว่านะคะ แต่ว่าชื่อมันแบบ โอ้โห อโดโบหมูกรอบ อันนี้หมูกรอบของโปรดเลย โอ้ยรสชาติดีมากอะแก เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมซิมเราถึงอ้วน นี่กินทุกอย่างเลยนะ ก็ของมันน่าลิ้มลองอะ เมื่อกี้ราเมงเรากินไปถ้วยหนึ่งเลยนะ ชิมอาหารด้วยกันดีนี่ จะได้ชิมมาม่า อะไรเนี่ย อันนี้ ผัดเบลปูลีนะคะ มังสวิรัติทานได้แสดงว่าไม่มีเนื้อ อ้าว หวัดดีร้านเช้า นี่มันซานตาคลอสหรือเปล่าเนี่ย ซานตาคลอส is coming to town เหมือนว่าคังชอนจะต้องไปผับนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเชิญมาที่นี่แล้วคังชอนไม่มา เหมือนว่าเขาจะมีงานเลี้ยงอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็เลยปล่อยให้เราเนี่ยอยู่กับชายสี่ได้ยังไง ชายสี่ดูท่าทางจะเครียดอะ เล่าเรื่องน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนเครียดหมดเลย โอ้โห อันนี้มาแบบไม้คทาในเซเลอร์มูนมาได้ไง ชายสี่เป็นอะไรไปหรอ
Batanabi. Vivitau Bafangi.
ฉันเห็นคุณทำหน้าเศร้าตลอดเลยนะ
Bluhani. Zombu Monet.
ผมกำลังเครียดนิดๆหน่อยๆนะ
Nibarf.
พอดีว่าจ้างพนักงานมา
Shalbo Bempi Was.
ขายหมี่เกี๊ยวแล้วพนักงานแอบ
Slefanaj Lamina.
กินแอบจิกไปเป็นร้อยชิ้นแล้วเนี่ย
Chibi Merkib.
โอ้โห คุณควรจะไล่พนักงานคนนั้นออกนะคะ ไอเราคิดได้ไงเนี่ย เหมือนเราแบบเล่น The Sims 4 แล้วเรามโนนะคะ คิด <laughs> จิก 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 เกี๊ยวเนี่ยนะ หมี่เกี๊ยวเนี่ยนะ
Gobi?
โอเค เขาบอกให้เราทำไงอ่ะ อ๋อ ซื้อของใช่ไหม ที่แบบ ร้านขายของ นี่ร้านขายของนะคะ ซื้อเสื้อยืด
Yodi Bibna. Yodi Bibna.
ซื้อเสื้อยืด และสวมเสื้อยืดโอ้
Arnanusit.
ซื้อแล้วสวมเลยแล้วกัน
Sweeb. Iskiba.
แล้วก็ซื้อของที่ระลึกนะคะ
Ranlo Rangoya. Boba
และนี้เขาก็ขายพวกแบบกุ้ง กะหรี่ปั๊บ ไม่ใช่ละ <laughs> พวกปลา พวกมะเขือเทศอะไรต่างๆนานานะคะ
Beloy Bantu.
Hebony.
ฉันอยากได้เสื้องานเทศกาลนี้นะคะ ซื้อแล้วว่าจะใส่เลยขอบคุณที่ซื้อสินค้าในงานเทศกาล
Losh Sufa.
Wapinoy.
เอ้ย เปลี่ยนแล้วเดี๋ยว <laughs> ซื้อเสื้อแต่เขาไม่ขายกางเกงใช่ไหม ทุกคนเห็นขอบกางเกงในไหม อ๋อ นี่ไง ผงกะหรี่พริกผงนะคะ เอาลูกแก้ว หิมะกระต่ายแช่แข็ง โอ้ เอาวาซาบิร้อนเนี่ย ดอกไม้ไฟด้วย ดอกไม้ไฟเรามีเยอะแล้วนะ แล้วก็ซื้อๆไป เดี๋ยวสิคะ
Yibs Oberoi.
ฉันควรเปลี่ยนเสื้อกลับนะ
Chupa.
อายคนไหมเนี่ยเธอ
Yamba Chupa.
ก็อายอะมั้ง <laughs> คือนี่ไงผู้ชายคนนี้ก็ลองใส่เสื้อนะ แต่ว่าเขาก็มีกางเกงอะ แต่เราไม่มีกางเกง ที่นี่ขายกางเกงไหมอะ มีความอายเบาๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ เปลี่ยนเป็นชุดอะไรดี โอ้ เรามีหลายชุด <laughs> มีชุดนี้ด้วย แต่ต้องไปใส่กางเกงให้อ่ะ เอาเป็นชุด เอาชุด Merry Christmas เราไปไหนแล้วอะอ๋อ ก็เป็นชุดที่เราใส่อยู่ตอนนี้แต่ว่าเราแบบ ใส่เสื้อนี้อยู่ไง น่าจะประมาณนั้นนะคะ เอาเป็นกิโมโนแล้วกัน โอเคนะคะ เปลี่ยนเป็นชุดกิโมโน เอาใช่สิ ไปเข้าห้องน้ำสิ ผมอยากเข้าห้องน้ำมากเลยอะ อ๋อ อันนี้งานของเรานะคะ เรายังทำไม่สำเร็จเลย เขาให้ดูวิดีโอนะคะจำนวน 2 ชั่วโมงเนาะในเว็บ sim.tv นะคะ
Baranga.
มือถือเราดูได้ไหมอะ
Gilmatan.
มือถือเราดูวิดีโอไม่ได้ น่าจะต้องไปดูที่คอมนะคะ แล้วผงวาซาบิที่เราซื้อเนี่ย ทำอะไรได้บ้างเอ่ย โอเค เดี๋ยวเรา มีแค่วางเหรอ ทำอะไรไม่ได้แฮะ โอเคเดี๋ยวเราจุดพลุกันดีกว่านะคะ
Dag dag.
อ้าวหวัดดี
Sul sul.
ฉันไม่เห็นเธอตั้งนานแล้วนะ rindere เธอไปอยู่ไหนมาเนี่ย ฉันก็เพิ่งจะรู้จักเธออะ เธอคือใครหรอ Summer Holiday นะคะ โอ๊ยโอ๊ย
Uh-huh.
หนีสิ วิ่งก่อนเร็ว Holiday Summer โอ้โห
Galpa Ronchi. Fibweni Dopsu.
นี่แก๊งเสื้อเทศกาลนะคะ
Whip. Alabino.
มากัน4คนเลย
Runa.
โอ้ ผู้นี่สวยดีจังเลยนะ
Oh.
โอเคค่ะ เดี๋ยวงานก็จะเลิกแล้วนะคะ
Trangela Shopsin?
วางแล้วจุดอีกรอบหนึ่งได้ไหม
Merno Limbic. Nurcha Posime.
เอาหายไปไหนแล้ว เป่าฟองสบู่ดีกว่า
Shamaza. Sublurb Baroda. Ruhana.
นี่เราซื้อฟองสบู่มานะคะ แล้วก็เป่า โอ้ น่ารักกรุบกริบ
Sabu.
ยังไม่มีรูปปกเลยใช่ไหมล่ะ กดหยุดก่อน ได้ทำรูปปกอะไรอย่างงี้นะคะ เฮ้ย ตอนนี้ตี 1แล้ว งานเลิกแล้วใช่ไหมอ่ะ โอ้โห เวลาช่างผ่านไปไวเหลือเกิน โอ้ เดินไปเดินไป
Huh?
นี่เดินไปตรงนี้ เราจะหารูปดีๆทำหน้าปกกันด้วยนะคะ
Ah, Sul.
<laughs> เดี๋ยวสิ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อุ๊ย รู้สึกเขินนะคะ ช็อตนี้ตายค่ะ โอ้โห รู้สึกเหมือน กำลังถ่ายแบบเลยนะคะ ฟองสบู่อยู่ไหนละ โอเค เราจะได้รูปสวยๆทำหน้าปกด้วยนะคะ กลิ่นอาหารนี้มันดีจังเลยนะ โอเค โอเค โอ้โห ท่าอะไรเนี่ยเธอ เป็นการลงทุนในการเป่ามาก โอเค ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ ดูแบบบองบองอะไรอย่างงี้ดีเนาะ นี่ภาพแบบนี้สวย เห็นไหมทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่า The Sims 4 เนี่ยภาพจะสวยมากเลย ก็มีหลายๆคนนะคะ เข้ามาถามว่า จะซื้อ The Sims 3 หรือ The Sims 4 ดีเนาะ เพราะว่าเลือกไม่ถูกนะคะว่าจะเล่นแบบไหนใช่ไหมล่ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าในเรื่องภาพสวยหรือว่าอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ก็ The Sims 4 เนาะ เพราะว่า The Sims 3 ก็มีมาหลายปีมากๆแล้ว แต่ถ้าใครยังชอบ The Sims 3 อยู่ก็ซื้อ The Sims 3 นะคะ เพราะว่าราคาจะถูกกว่ามากเลย เพราะว่า The Sims 3 ชอบลดราคา ลดแบบ 75% ใช่สิจะมาลองชิมใช่ไหม
Nosa.
ดูมุ้งมิ้งนะคะ เล่นดอกไม้ไฟด้วยดีกว่า แน่ ว้าว นี่ดูสิ งดงาม แต่ไม่รู้ว่าถ่ายภาพเราได้ภาพแบบไหนมา ว้าว สวยจังเลย ความเผ็ดระดับ 10 นะคะ หมายถึงว่าเผ็ดในที่นี้ที่เป็นชอช้างนะ เห็นเขาแบบชอบใช้กันในโซเชียลสมัยนี้ใช่ไหมล่ะ ก็แบบ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเราจะพูดซ้ำทำไม ก็นั่นแหละ บางคนไม่รู้ไง ก็หมายถึงความสวยความร้อนแรงอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
Malinay.
นี่เรามีเยอะแล้ว เรามีสตรอเบอรี่ จุดพลุด้วยดีกว่า อ้าว สวัสดีค่ะ จนต้องมาทักทายที่ข้างนอกเลยเนาะ เราเคยไปงานเทศกาลที่ย่านอัพทาวน์หรือยัง รู้สึกว่าเราไปที่ย่านศิลปะแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่า ย่านศิลปะที่มีแบบ จุดเสร็จแล้วเหรอ ที่มีแบบ อะไรนะ งานเกี่ยวกับซากุระ จำไม่ได้ว่าที่ไหน แต่น่าจะเป็น ที่ย่านศิลปะ ใช่ไหม ก็ว่าจะแต่งงานที่นั่นนะคะ สำหรับใครที่รอลุ้นให้รินเดเรแต่งงานนะคะ จริงๆเราเล่นมาถึง part นี้เราก็ควรจะเล่นคนอื่นด้วยใช่ไหม แต่งงานอะไรอย่างนี้ด้วย จริงๆพี่ลินเป็นคนเล่นตัวนะคะ แล้วก็เลยชอบนกอยู่บ่อยๆ <laughs> ก็เลยไม่อยากให้ตัวเองในซิมเนี่ยต้องแบบแต่งงานอ่ะ เนี่ยเราก็รู้สึกตัวเองผอมขึ้นแล้วนะ <laughs> ผอมขึ้นผอมลงสิ
Shuli.
โอเค
Oh, yeah.
รู้สึกเขินนะคะ ดูสิคะ ปิดตาแหม
Oh, Shusha.
เฮ้ยน่ารักอ่ะ อ้าว กลายเป็นรูปนี้ซะงั้น ใช่สิยิ้มแบบหน้าบานเลยนะคะ เอ้ย น่ารัก น่ารัก ถ่ายอีกรูปไหมชายสี่
<laughs> Budaba.
ก็ดีนะ ถ่ายรูปกับ อะไรอะตอนแรกจะมาเที่ยวกับคังชอนเนาะว้าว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 
Apuiva? Anji!
เป็นรูปไหน โอ้ยชายสี่อยู่ข้างหน้านะคะ โอ้โห ชายสี่มีความ V shape ค่ะตรงนี้ เราก็มีความสวยนะคะ จริงๆเราใส่ชุดกิโมโนก็สวยเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องแบบเปลี่ยนชุดแบบใส่ไปเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหม เราจะต้องไปเที่ยวแบบเทศกาลคริสต์มาสในเมืองนี้ด้วย คุยกับชายสี่ เอ้าใครมาแสดงดนตรีปะเนี่ย
Una Pisella.
เล่นกีตาร์ข้างทาง จะต้องมีกีตาร์ จะต้องมีไวโอลิน
Wadisa! Oh, second A.
เมื่อกี้เขาทำอะไรกันนะ มีเสน่ห์
<laughs> Shazzle.
ตอนนี้เธอรู้สึกมีเสน่ห์นะคะ เวลาจะพูดคุยกับชายสี่ก็แบบพูดเบาๆ
Oh.
เฮ้ยชายสี่ขอถ่ายรูปด้วย
I
แม่คุณขอถ่ายรูปกับผม ผมขอถ่ายรูปกับคุณด้วยสิ ไอเรานะคะ ยิ้มแบบแก้มบานเลยนะคะ มีความเป็นอาเจ อุ้ยตาย มีความเป็นอาเจสุดฤทธิ์เลยนะคะพี่ริน <laughs> ดูสิคะ โอ้โห ฉันแล้วตกใจ ยิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ
G.
คอยาวเลยเนี่ย
Oh, Shyla.
น่ารักจังเลยแฮะ หลีกทางให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันจะมาแสดงกีตาร์ค่ะพวกเธอ เหมือนชายสี่เขาง่วงนอนยังไงไม่รู้อ่ะ
Oh,
ถ่ายรูปด้วยกันอีกรูป บ้า เราจะมาเซลฟี่กันเป็นร้อยรูปแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เจ้าแรคคูน
Alamine.
เดี๋ยวขอถ่ายก่อน นี่ ดูคนข้างหลังสิคะ <laughs> พวกเธอทำอะไรนะเกรงใจฉันบ้างนะ <laughs> ฮาดีอะ เดี๋ยวนะ ขอมุมอีกมุมนึง ไม่เห็นปากชายสี่อะ
Anji.
<laughs> เขาถ่ายกันสองคน นี่เจ้าแรคคูนนะคะ ก็จะเป็นตัวที่จะมาป่วนเมือง เอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะแก เราจะเรียกให้มาหานะคะ เฮ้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 ฉันคือแรคคูนที่จะมาป่วนเมือง โอเค ไปด้วยนะ เอ้ย อันนี้จุดพลุได้อ่ะ เอ้ย เก็บเข้าช่องเก็บของ อันนี้ของเรานี่นา เจ้าแรคคูน
Oh, so so.
แกทำงานอะไรเนี่ยทำไมรู้สึกอับอายอ่ะ
Wadida Khonshu? Aflin.
อ๋อคนนี้มาเล่นไวโอลินแล้วล่ะค่ะ ฉันละโมโหหนักมาก ซิมบางคนก็โมโหหนักมากเนาะ ฉันไม่ได้ทำงานอะไร ฉันเป็นนักคุยถังขยะ อ๋อ เวลาเราคุยกับแรคคูนเนี่ย เราก็จะรู้สึกอย่างนี้เหรอ รู้สึกตกใจ <laughs> มีความตกใจ เอ้ย ไอ้สี่จะไม่กลับบ้านจริงๆหรอ มากินข้าวแกงกะหรี่นะคะ เนี่ยทำหน้าแบบเศร้าๆ มานั่งดีกว่า โอ้ย พ่นไฟได้ หวัดดีค่ะชายสี่ โอ้ยยิ้มเชียวนะ ทำไมอ่ะ ข้างหลังชีเปลือยนะคะ แฮ่พี่เพิ่งจะเมามา พี่กินเหล้าขาวไป3โหลเต็มๆเลย พวกเราแจ้งตำรวจเร็ว มีโจรลามกออกอาละวาดยามกลางคืน เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ก็มากินกับชายสี่ด้วย เดี๋ยวเราสั่งน้ำด้วยดีกว่า ปกติเราไม่ได้สั่งเครื่องดื่มเลยนะคะ ดูสิคะ มีชาดอก คาโมไนท์ coffee ชาสีจาง ชาสม ชาเขียว อูหลง กินอูหลงดีกว่า เฮ้ย เศร้า อาเจคนนี้นะคะ โอ้โห โดน เข้าใจแล้วทำไมตัวไม่เกรียมนะคะ ชายสี่พ่นไฟใส่นั่นเอง
Bomzoid Dimpish.
ดูสิคะ ข้างหลัง ข้างหลัง รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านสักทีแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ กับคังชอน แล้วหวังว่าคังชอนคงจะไม่ติดธุระอะไรอีกนะ มาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของเราแล้วนะคะ โอ้ยปวดมากเลย ว่าแต่ว่าพ่อบ้านที่เราจ้างเนี่ยไปไหนละ แซนด์วิชเบคอนมะเขือเทศและผักกาด โอ้ น่ากินมาก แต่นะเราจะเก็บเข้า ลากไม่ได้หรอ โอเค เก็บเข้าที่อย่างนี้ก็ได้ พ่อบ้านไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว นี่ พ่อบ้านมาตั้งอะไร เฮ้ย ทำไมทำทิ้งไว้อะ มักกะโรนีชีสนะคะ กับอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าผัดผักหรอ อันนี้เครื่องเล่นเกมนะคะ ในเมื่อเราเป็นเกมเมอร์สาวเนี่ย เอ้า พ่อบ้านกลายเป็นผู้หญิง กลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว หรือว่าเขาจะแบบสุ่มนะคะ แต่ละวันอย่างนี้หรอ ทำไมกลายเป็นผู้หญิงคนนี้อ่ะ อ๋อ อันนี้ยังพูดไม่จบใช่ไหม เราเป็นเกมเมอร์สาวเราต้องมีเครื่องเล่นเกมแบบนี้นะคะ ลองเล่นเกม แล้วเราจะใส่ชุดวันคริสต์มาสยังไงดีอะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าดีไหม แล้วเรามาเลือกกันว่าจะใส่ชุดไหนดี โอเค ก็เดี๋ยว โอ้โห เข้ามาเล่นเกมเฉยเลย จะเล่นให้ดูใช่ไหม เขารู้กันแล้วนะว่าเล่นยังไงอะ ออกมาก่อนเร็วเดี๋ยว เราจะนัดคังชอนไปงานคริสต์มาสกันนะคะ ซึ่งชุดที่เราใส่ก่อนหน้านี้เนี่ย ว่าจะแต่งชุดอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันดูแบบโป๊ไปหรือเปล่า มันหายไปแล้วมันกลายเป็นชุดนี้ เนี่ย เราจะเข้าไปเล่นอีกเหรอ ใจเย็น ออกมาดีมาก มันกลายเป็นชุดเนี้ย เปลี่ยนก่อนเร็ว ยืนมึนนะคะ ชอบใส่ชุดกิโมโนจังเลย สวยดี มันกลายเป็นเสื้อนี้แล้ว เรามีแบบ ถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ได้ไหม <laughs> มันกลายเป็นชุดนี้ มันแทนที่ชุดนั้นไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรานะคะ จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน ไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรดีอะใส่แค่หมวกกวางเรนเดียร์ในเทศกาลคริสต์มาสไปแล้วกันนะคะ เนี่ยชุดก็ที่แรกก็แบบเล็งไว้เป็นชุดนี้นะคะ ดูสิ ก็จะมีหลากหลายสีเลย แต่ไม่รู้ว่าจะใส่สีอะไร จริงๆคริสต์มาสก็น่าจะเป็นธีมเขียวแดงใช่ไหม แต่เสียดายที่เราแบบปรับสีไม่ได้นะคะ หมายถึงว่าปรับสีเองอะไรอย่างเงี้ย เขียวก็น่าจะเป็นเขียวแบบนี้เลยนะคะ ใส่กับรองเท้านี้เหรอ หรือว่าจะเป็นแดง หรือว่าเราไม่ต้องเขียวแดงแต่ว่าเลือกสีที่ชอบนะคะ ที่ลินชอบสีแบบอย่างเงี้ย มันเข้ากันดีอ่ะ มันโทนอ่อนๆดีเนาะ ส่วนชุดอื่นเนี่ย ก็มันไม่มีแบบคริสต์มาสไปเลยอ่ะ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ค่อยเข้ากับหมวก เราต้องใส่ชุดแบบแบ๊วๆนะ ที่สำคัญชุดนี้เนี่ยอยู่ในภาค City Living ด้วย ในภาคใหม่ด้วย ก็เลยแบบอยากใส่นะคะ ดูน่ารักใสๆดีใช่ไหมคะ <laughs> ถ้าเลือกเนี่ยเดี๋ยวจะเลือกนานกว่านี้เนาะ ก็เลยแบบโอเคไม่เลือกมากนะคะ ได้ชุดนี้มา เดี๋ยวเรานะคะจะมาแต่งหน้ากันบ้างดีกว่าเนาะ เราจะแต่งโทนอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันโทนสีน้ำตาลเนี่ยจะอ่อนไหมเนี่ย โอ้โห Dark Red Lip ด้วยนะ โห Satin Red Rose Lip ตาสีน้ำตาล คิดว่ามันน่าจะไม่แบบ หรือจะเป็นแบบสีเงินดีคะ Pink Lip นะคะ น่าจะแบบอ่อนนะ Silver and Pink ออกแบบสีเงินชมพู ชมพูลิป เอาโอเค ลองดูแล้วกัน เฮ้ย จะกินอีกเหรอเนี่ย เธอนี่ก็สีเขียวหลายช่องแล้วนะ ดูหุ่นซะก่อน ยังจะกินได้เนาะ เดี๋ยววันนี้ฉันมีนัดไปเที่ยวเทศกาลคริสต์มาสกับคังชอน โอเคนะคะ เริ่มจากเขียนอายเลยค่ะ เขียนตา เขียนตา โอ้ มีงานอีกแล้วอ่ะ เลือกทำที่บ้าน งานเก่ายังไม่เสร็จเลย ดูวิดีโอนะคะ แล้วก็อัปเดตโซเชียล อ๋อ ง่าย อันนี้ง่าย เฮ้ย รินเดเลทายซิว่าฉันเจออะไร ได้ยินว่ามีคอนเสิร์ต จัดที่โรงเก็บของ ย่านแฟชั่น ประมาณ4ทุ่ม โอเค แสดงว่า4ทุ่มมีนัดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็ ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ตา แน่ใจเหรอว่าเราเลือก pink ดีที่สุด <laughs> ขอดูชัดๆหน่อยนะ ธรรมชาติมากค่ะ เห็นไหมมันจะสีชมพูเงินแล้วปากสวยนะ ปากธรรมชาติ แต่ว่าตาเธอไม่ค่อยธรรมชาติเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนี่ค่ะ จำสวนสาธารณะได้ไหม ตอนนี้เนี่ยสวนสาธารณะนะคะ เขาจัดงานเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ก็โหลดในแกลเลอรี่แล้วก็นำมาลงนะคะ อะไรอะกระดิ่งเงิน สวนสาธารณะกระดิ่งเงิน โอเค เราจะคลิกที่นี่ยืนยัน แล้วก็เชิญคังชอนไปด้วยค่ะ นี่คังชอนยังใส่ชุดคริสต์มาสอยู่เลย โอเค ในที่สุดเราก็ได้ไปเดทกับคังชอนสักที ถึงเราจะเคยเดทกันแล้วก็เถอะ มาถึงแล้วค่ะ ถ่ายรูปกับคังชอนก่อนดีกว่า นี่ดูสิคะ วันนี้คุณแต่งตัวหล่อจังเลย คุณก็แต่งตัวสวยจังเลยครับ
Awaline. Anji.
<laughs> ได้ถ่ายรูปคู่กันสักทีนะคะ ฮันแน่ นี่มีบวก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 ขึ้นด้วยเนี่ย น่ารักน่ารักกวางเรนเดียร์น้อยนะคะ แต่ทำไมใส่เสื้อแมว อันนี้ขยายให้ดูในมุมมองกว้างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูแต่ละโซนหลักๆ มานี่มานี่มานี่ เฮ้ย จะไปนอนได้ยังไง มาที่ต้นคริสต์มาสก่อน โอ้โห มีแบบวอลเปเปอร์สีสวยมากเลยนะคะ จะถ่ายรูปกันที่นี่ไหมเนี่ยคังชอน โอ๊ย เดินไปไกลกันนะ โอ๊ย เมื่อกี้เห็นแวบๆคำว่าอะไร โอ้โห ที่ไหน <laughs> บ้าเหรอ ขอให้เข้ามาเล่นในน้ำพุด้วยกัน ไปเล่นในน้ำพุดีไหม โอ้ เล่นในน้ำพุ Merry Christmas นะคะ ทุกคน อาจจะย้อนหลังไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงคริสต์มาสพี่ลินก็ออกไปเที่ยว <laughs> แต่ก็อวยพรทุกคนผ่านในเฟซไปแล้วเนาะ วันนี้ก็ย้อนหลังนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเนี่ยจะต้องออกไปข้างนอกแล้ว ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมารีวิวสถานที่นี้กันนะคะ เผื่อว่าใครอยากดูเนาะ อ้าว อันนี้ก็แบบค้างเหรอ <laughs> ทำไมยืนนิ่งล่ะ อย่ามองตาได้ไหม <laughs> โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ มาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ rindere chan ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์